สี่วิธีง่ายๆ แก้ตกขาวผิดปกติสีเข้มมีกลิ่นคันสำหรับใครที่มีปัญหาตกขาวเยอะสีเข้มมีกลิ่นคันจำเป็นต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะ ผู้หญิงส่วนใหญ่มักมีปัญหาตกขาวผิดปกติ ตกขาวเยอะเป็นก้อน รวมถึงมีสีเหลืองเข้มมีกลิ่นคัน มีสาเหตุมาจากการทำงานผิดปกติในมดลูก ไม่ว่าจะเป็นมดลูกอักเสบ ติดเชื้อ หรือการทำงานผิดปกติของฮอร์โมนและรังไข่ แล้วไม่ได้รับการดูแลรักษาค่ะ เพราะพอเป็นเรื่องภายในแล้วอายที่จะพูดจะปรึกษาใครก็ไม่ได้ วันนี้เฟิร์นจะมาบอกวิธีแก้ง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ ดูแลด้วยอาหารค่ะ อาหารเป็นแหล่งกระตุ้นความผิดปกติชั้นดีของมดลูกและฮอร์โมนนำมาซึ่งตกขาวและกลิ่นอย่างรวดเร็ว การฉลาดเลือกทานและเลี่ยงทานที่ถูกต้องช่วยทำให้ฮอร์โมนสมดุล เลือดลมดีมดลูกแข็งแรง อาหารที่ควรเลือกทานนะคะ ได้แก่โปรตีนย่อยง่าย พวกปลา ไข่ ตับ และถั่วต่างๆค่ะ ซึ่งมีส่วนช่วยให้เซลล์แข็งแรง ช่วยในการสร้างเม็ดเลือด ทานผักผลไม้เป็นประจำ เช่น พรุน สตรอเบอรี่ ทับทิม ที่ล้วนมีส่วนช่วยในการปรับภายในให้สมดุลค่ะ อาหารที่เราควรเลี่ยงทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารหมักดอง พืชกลิ่นแรง เช่น หอมหัวใหญ่ กระเทียม สตอ หรือโปรตีนย่อยยากค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะอาหารเหล่านี้รบกวนฮอร์โมน ทำให้เลือดเป็นกรด เกิดแก๊ส ร่างกายจะขับออกมาทางต่อมเหงื่อและสารคัดหลั่ง รวมถึงขับตกขาวที่มากขึ้นด้วยค่ะ เพื่อลดความเป็นกรดและปรับสมดุลภายใน ส่วนที่สองค่ะ ปรับกิจวัตรที่จะทำให้มดลูกเกิดอาการอักเสบ หรือใช้งานหนักเกินไป เช่น การยกของหนัก นั่งนาน ใส่รองเท้าส้นสูง เหล่านี้ทำให้กล้ามเนื้อกดทับมดลูกจนอักเสบค่ะ จะต้องหลีกเลี่ยง หากหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ จะต้องมีจังหวะพัก เปลี่ยนอิริยาบถด้วยนะคะ เพื่อให้มดลูกได้พักหายใจบ้างค่ะ ข้อที่สามค่ะ การล้างทำความสะอาดค่ะ ช่วยลดสิ่งสกปรกที่ทำให้เกิดการติดเชื้อ และป้องกันสิ่งสกปรกเข้าไปทำลายสมดุลจนภายในร่างกายต้องสร้างตกขาวออกมาเพื่อป้องกันค่ะ ทั้งนี้การล้างที่ถูกต้องจะต้องใช้น้ำยาล้างที่มีความอ่อนโยน ใกล้เคียงค่า พี เอช ในช่องคลอดนะคะ รวมถึงไม่ควรล้างบ่อยเกินไปหรือล้วงเข้าไปค่ะ เพราะนอกจากจะทำลายแบคทีเรียดีที่ทำหน้าที่เป็นองครักษ์แล้ว ยังอาจทำให้เกิดการอักเสบเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ ดูแลบำรุงด้วยสมุนไพรกลุ่มร้อน เช่น ตังกุย พริกไทยดำ กระชายดำ โกจิเบอร์รี่ ที่มีส่วนช่วยในการปรับสมดุลฮอร์โมน บำรุงเพิ่มความแข็งแรงให้มดลูกค่ะ ร่างกายของผู้หญิงจึงจะสมดุลขึ้นอยู่กับฮอร์โมนและเลือดนะคะ เห็นไหมคะ สี่ข้อง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวเอง ปรับสมดุลภายในลดการเกิดตกขาวที่ต้นตอ เพียงดูแลด้วยความเข้าใจใส่ใจค่ะ สำหรับใครที่อยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแก้ปัญหาตกขาวนะคะ พิมพ์มาที่ใต้คลิปนี้ค่ะ พิมพ์คำว่าตกขาว เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำดีๆไปให้ด่วนเลยค่ะ ติดตามสาระการดูแลสุขภาพดีๆด้วยสมุนไพรได้ที่นี่กับใบเฟิร์น เฟิร์นเฮิร์บ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ